อันนี้เขาเรียกว่าไส้กรอกน้ำแตกครับผม โอ้ยร้อนโอ้ยเธอ พุ่งใส่เขา แตกเต็มตัวเขาเลยอ่ะ สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่กับบอสนะครับคือตอนแรกเอาจริงๆนะไม่ได้ตั้งใจจะมาอัดคลิปเลยเว้ยไม่รู้จะแบบอัดไปทำไมเพราะว่าบอสไปซื้อไส้กรอกมานี่ทุกคน ตอนแรกคิดไปคิดมาเว้ยอัดดีไหมวะรู้ไม่อัดดี อ่ะอัดดีว่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนอันนี้คือไส้กรอกที่เป็นกระแสมาแรงในตอนนี้คืออยากกินมานานมากแล้วแล้วบอสไปข้างนอกมาไปเจอมาเว้ยคือมันไม่ใช่ไส้กรอกธรรมดานะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าไส้กรอกน้ำแตกครับผมทำไมถึงเรียกแบบนี้อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะครับผมไม่ได้ทะลึ่งจริงๆเพราะว่าข้างในมันเป็นน้ำชีสอยู่นะครับผมเวลากัดออกมาคือน้ำชีสมันจะทะลักออกมาเลยเราก็เลยจะทำอันนี้ตอนแรกคิดไปว่าเอ้ยมันกลัวจะไม่มีประเด็นอะไรจะอัดดีไหมแต่เดี๋ยวบอสจะทำให้คลิปนี้ไม่มีประเด็นครับทุกคนโดยการที่เราจะให้นัดลองกินอันนี้ดูนะครับผมกัดเข้าไปแบบนี้ และชีสมันจะพุ่งทะลักเต็มหน้าเลยครับทุกคนแล้วมาดูกันดีกว่าว่ามันจะฮาแค่ไหนครับ
A few moments later.
ฝึกเล่นอยู่หรอ
ใช่ดิเนี่ยเขายังไม่ค่อย
ไม่ค่อยเห่อเลยมั้ง
ไม่เหอะ
ไม่แล้วแบตจะหมดแล้วไม่ชาร์จแบตด้วย
ไม่ชาร์จขอเล่นก่อนกำลังแบบอยากเป็น
เอ้ยเขาซื้อมาเพื่อเขาจะเล่นเองนะ
ก็รู้แต่ก็เขาก็จะเล่นว้า
อ๋อ
เขาก็ต้องเล่นให้เป็นก่อนไง
กลับมาไม่เห็นกอดกันเลย โหแต่เครื่องเล่นใหม่อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนนะ
เอ้ย
เดี๋ยวมันจะทับเธอด้วย
แล้วมาเล่นในบ้านทำไม
ก็ขอฝึกก่อนไปข้างนอกมันกลัวเดี๋ยวรถขับไปขับมา ต้องฝึกในบ้านให้คล่องก่อน
เดี๋ยวในบ้านยิ่งแคบๆอยู่เธอถ้าล้มนี่หัวแตกได้เลยเนี่ยฟาดนู่นฟาดนี่ฮะ เขาเตือนมาแล้ว
ก็ข้างนอกอันตรายกว่าข้างนอกมันมี รถ ก็ถนนมันไม่ดีในบ้านนี่แหละ
เร็วๆเล่นดีๆนะเล่นโชว์เขาหน่อยอ๋อ
เราครับเฮ้ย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  เริ่มก็ได้โอ้ย
นั่นไง
เธอ
เพื่อนชวนเล่นเกมอีกแล้ว
อย่าเพิ่งเล่น เพราะว่าตอนนี้เขาหิวข้าวอ่ะ
<laughs> แล้วเขาไม่อยู่บ้านนะไม่หาอะไรกินเลย
เธอก็รู้ว่าชอบรอกินพร้อมเธอไม่ชอบกินคนเดียว
อ๋อแล้วไม่บอกเขาเขาจะได้สั่งอะไรมาให้กิน เดี๋ยวสั่งไรเดอร์แป๊บเดียว
ไม่เอา ไม่ชอบแบบของสั่ง
ทำไมต้องรอกินพร้อมเขา กินคนเดียวไม่มีความสุขหรอ
อยากกินพร้อมเธอ
กินคนเดียวแล้วมันทำไม
มันไม่อร่อย
จริงเหรอไม่เกี่ยวเขายังกินข้าวคนเดียวเลยไปข้างนอก โอ๊ย
กินกับใคร
กินคนเดียว
จริงหรือเปล่า
อะไร
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้
เดี๋ยวเหอะแต่ว่าตอนนี้เขาหิวจริงๆเนี่ยทั้งวันเขายังไม่กินอะไรเลย ไม่ได้กินอะไรเลยแบบสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ เขาซื้อไส้กรอกมา
อ๋อเอามาดิอยากกินไส้กรอกก็ได้เอาอะไรก็ได้
อ๋อแต่มันแข็งอยู่เลยเดี๋ยวเขารอละลายน้ำแข็งแป๊บนึงได้ไหม
ได้
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้
นวดให้เขาก่อน
<laughs> มันนวดอะไรเขาหิวข้าวเธอนี่
ขอนอนตักแป๊บนึง ตักก่อนได้ไหม
โอ้ยเธอเขาหิวข้าวจริง
เดี๋ยวค่อยกินโอเคไหม
ๆอ่ะแล้วกลับมาไม่ถอดเสื้อล่ะ
ไม่เอาเปิดแอร์หนาวขนาดนี้
ไม่ร้อนเหรอ หนาว ไม่หนาวมากหรอก
หนาว ตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ตื่นตั้งนานแล้วตื่นเสร็จก็แอบเล่นอันนี้แหละ
จริงเหรอ
ตื่นไป
เล่นเป็นแล้วดิ
ยัง
ไม่แต่เขายังเล่นไม่เป็นเลยเขายังไม่กล้าเล่นเลยแล้วเธอต้องสอนเขาด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเขาสอนให้แต่เนี่ยเขาก็เลยต้องให้ตัวเองเป็นก่อนไงถึงจะไปหาเธอ
เอ้ยเขาซื้อเสื้อมาฝากเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย
อยู่ข้างบนเขาไปเก็บแล้ว ขึ้นไปบนห้อง
เอามาให้ดู
โอ้โหเกลียดขึ้นไปหยิบแล้ว เดี๋ยวอยู่บนห้อง
ก็มีสองอย่างถ้า
เสื้อสีฟ้าเป็นลายที่เธอชอบเลย
ยังไงเอาหยิบมาให้ดูดินึกไม่ออก
หยิบเหรอ
อืม
ขึ้นไปหยิบเองดิ อยู่บนห้องให้เขาไปหยิบเหรอ ใช้เก่งจริงๆ
ก็เขาเล่นอันนั้นมาจนมัน
อ๋อเดี๋ยวเขา
ปวดขา
ทำอะไรให้เธอกินด้วยดีกว่าโอเคไหม
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
อยากกินอะไร
ก็เมื่อกี้จะบอกมีไส้กรอกไม่เหรอก็ไส้กรอกมาด้วยดิ
แต่เขามีแซลมอนให้ด้วย
งั้นก็เอาแซลมอนมาด้วย
ทุกคนครับผมเดี๋ยวบอสจะทำอาหารให้นายกินด้วย <coughs> เสียงเป็นอะไรเนี่ย <coughs> เดี๋ยวบอสจะทำเมนูโปรดให้นัดกินนะครับคือเมื่อก่อนเราเปิดร้านขายอาหารไงบอสมีเมนูนี้ด้วยนะครับผมคือนัดชอบกินมากๆบอสก็เลยขายมาก่อนก็ไม่ได้กินนานแล้วเดี๋ยวบอสจะทำข้าวผัดเนยกระเทียมแซลมอนย่างให้นัดทานด้วยนะครับ นี่
แล้วทำไมต้องเอาเครื่องนี้มาด้วยอ่ะ
ก็จะให้กินไส้กรอกแบบร้อนๆเลย
หิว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 โอ
นี่
้ น่ากินมาก
ข้าวผัดแซลมอน แต่เขามีน้ำจิ้มให้สองแบบเลยนะ
เว้ยอันนี้แบบ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้น้ำจิ้มแบบบาร์บีคอน
เฮ้ยเขาชอบ
นี่ไส้กรอก
โอ้โห บ่นหิวนิดเดียว
นี่นี่นี่ ลืมเลยเสื้อซื้อมาให้ไหม
แล้วทำไมไม่เห็นมีถุงเลย
อยู่ข้างบนเนี่ยป้ายยังติดอยู่เลย
อ่ะก็จริง
หรือว่าให้ขึ้นไปหยิบถุงอีก
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วเอ้ย
เออ ชอบว่ะดิ
แบบนี้คือถูกต้องเลยถูกต้องถูกต้องเขาชอบแบบนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เลย
โอ้โห ไม่รีบเลยมั้ง
ไม่รีบ
อันนี้เปิดไงอ่ะอ๋อโอเค นี่เขา ย่างไส้กรอกให้
อ่ะแล้วให้เขากินยังไงเนี่ยสรุป
กินข้าวไปก่อนดิ
แล้วไส้กรอกอ่ะ
เอ้ยหิวไม่หรอเดี๋ยวไส้กรอกเดี๋ยวเขาย่างให้
โอเค
กินหมดเลยนะ
โอ้เดี๋ยวก่อนไม่หมดเธอ
อ๋อ
ใครมันจะกินหมดเล่า
เขายังไม่ได้กินอะไรเหมือนกัน
อุ้ยงั้นก็กินนี่ไงแบ่งกันอุ้ย
รู้ไหมว่าเท่าไหร่ เคยเห็นแบรนด์นี้ไหมเนี่ย
อะไร
ดังมากเธอไม่เคยเห็นแน่เลย
ไม่เคย
ถุงหนึ่งเกือบ400
ป้าไม่ไป
เออเขาอยากกิน
แล้วเขาเลือกไม่ถูกวันนี้เขาจะกินอะไร ข้าวผัดหรือว่ากินนู้นดี
ก็กินนี่ไปก่อนนะ กินทั้งคู่เลย
อื
น้ำจิ้มวางไว้ดีแล้วหก
ม
จิ้มกันไหนอร่อย
อร่อยทั้งคู่เลย
นี่แซลมอน จิ้มกับซีฟู้ด ป้อนให้
เออ
อร่อยมาก
คนยิ่งหิวหิวอยู่
เฮ้ยนี่เขาทำเองเหรอเนี่ย
อืม
ล้อเล่นล้อเล่น
คนยิ่งหิวจัดกินเองแล้ว
ไม่เอาเขาบ้านเขาบอล จะหาว่าเขาไม่ใส่ใจเนี่ย ลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขา ตำเองกับมือเมื่อกี้ เป็นไงกินข้าวแล้ว
อืม อร่อยมาก
เหมือนเมื่อก่อนไหม
เหมือนเลย อร่อยมากเลย
กินให้หมดแล้วกัน ร้อนยังอ่ะ
ไหน ไม่ร้อนเลยอุ้ยมีบางอันร้อนอยู่นะ
จริงเหรอ
อืม
อยากกินเหรอเดี๋ยว
อยากกิน
รอสักครู่ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
ไส้กรอกมัน ใหญ่ไปเปล่า
เธอชอบไหมเหรอ
อย่ามาทะลึ่ง
ไว้แต่ไส้กรอกใหญ่สุดแล้วนะตั้งแต่ที่เคยซื้อมา
ก็ใช่ไงเขาไม่เคยเห็นไส้กรอกใหญ่ขนาดนี้
เรื่องอะไรไส้กรอกก็คือไส้กรอกเธอ
ก็
เธอคิดอะไร
เออก็ไส้กรอกไง
อะไรของเธอ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเลย
จริงหรือเปล่า
เอออยากกินไส้กรอกกันเนี่ยเอาเร็ว
แบบหนึ่งมันยังไม่ร้อนเลยครับ โอเคโอเคอุ้ยนี่ได้แล้วสีได้แล้ว
อุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยใส่ในจานนี้ก็ได้อะ
นี่อันนี้เลย
โอ้ หอมมาก
ใช่
หอมลมควัน
อ่ะเดี๋ยวเขาเธอกินเองดีกว่า
ได้ได้แต่ว่าเขากลัวร้อนหรือเปล่า
ร้อนไหมไม่ค่อยร้อนปะ
ไม่ค่อยเขาถือได้เห็นไหม
ไม่เอา หรอเธอได้หรอ
ถือได้
ไม่ร้อนนะ
ถือได้
กินไส้กรอกแล้ว อีกแล้ว
ไม่ใช่
อ่ะดูวิธีการกินไส้กรอกของเธอดิมันเป็นยังไง อะไรวิธีการกินไส้กรอกไงมันแบบปกติบางคนเขากัดตรงกลางเลยหรือว่ากัดตรงหัว เออก็ลองกิน
อ่ากินเลยนะ
กัดแบบนี้ครับไม่วิธีการกินต้องกัดแบบนี้เขาว่ากัดแบบนี่เลยตรงกลางเลย
กัดตรงกลางเลยเหรอ
เป็นไง
อืม อืม อืม
กัดเข้าไปแบบนี้ และชีสมันจะพุ่งทะลักเต็มหน้าเลยครับทุกคน ลองกัดใหม่ดิเธอกัดชิ้นนี้ดิ
ชิ้นนั้นเหรอ
เออแล้วกัดนี่เลย กัดแรงๆ
ไม่เหรอ
กัดแรง
อืม
ๆอะไรวะ
มา
ได้ไงอ่ะ
ก็เป็นไส้กรอกชีสไง
ไม่เห็นแม่เลยอ่ะที่เขาดูอ่ะ
เอ้าเธอดูมาเป็นยังไง
เออมันต้องร้อนๆแบบนี้เปล่าเอาใหม่ดิ
นี่ก็ร้อนนี่ก็ละลายไปแล้วนะ
เอางี้
อืม
ดี น้ำแตกเลยเธอ ดูดิเต็มมือเขาเลย
เออ อืม
เออเนี่ย โอ้โห
ว่าสีมัน ชีสเหรอ
ชีส
ชีสจริงเหรอ
เอาจริงๆอะเขาถ่ายคลิปแกล้งเธออยู่
ไหน ถ้าแกล้งอะไรเขาไม่เห็นมีอะไรให้แกล้งเลย
อ่ะก็จะให้กินไส้กรอกแบบน้ำแตกกระจายไงแต่มันไม่เห็นแตกเหมือนในนั้นเลย
เดี๋ยวเหอะแล้วนี่คือตั้งใจจะแกล้งเขาเนี่ยนะ
ไว้ตอนแรกอะไม่ได้คิดอะไรเออก็เห็นว่าตอนแรกอะอยากกินไส้กรอกนี้ตั้งนานแล้วแต่ว่าแบบ เออไปเจอพอดีก็เลยเอ้ยถ่ายคลิปดีกว่าว่าเออไส้กรอกมันจะทะลักจริงไหมเหมือนในคลิป
อ่ะ เดี๋ยวลองดูซิถ้าแบบ อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าทะลักจริงหรือเปล่าอ่ะ
เออ ไม่ตั้งแต่เมื่อกี้เขากินแบบก็ไม่เห็น
ก็ไม่เห็นทะลักเขาก็กิน
เขาว่ามันต้องร้อนจะจัด
นี่ก็ร้อนแล้วนะหูร้อนมาก
จริงเหรอข้างในมันไม่ร้อนเดี๋ยวชีสอะ กัดอะไรตรงกลางอะ
กลางนี่เหรอ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
กัดเลย
อ๋อ โอ้ยร้อน
โอ้ยเธอ พุ่งใส่เขา
เออ
โอ้ย โอ้ยมันร้อน
เอ้ยมันร้อนอ่ะโอ้ยแล้ว
โอ้ย
ชีสมันแตกออกมามันร้อน
แตกเต็มตัวเขาเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้เธอแล้วก่อน
โอ้ โอ้ โลกปากโอ้ยพอเราไม่ทำแล้ว
กินเข้าไปเลยกินเข้าไปเลย
โอ้ร้อนมาก
โอ้ย
อุ้ย เธออันนี้เล่นไปแล้วแล้วเสื้อผ้าเขาหมดเหรอเนี่ย เธอ ดูดิ
เอา
โอเคสรุปมันต้องรอนิดนึงใช่ไหม
อืม
ชอบโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จไหม สำเร็จเหรอ
สำเร็จตอนที่เขาได้แกล้งเธอนี่ไง
สรุปว่าบอสโดนแกล้งเองนะครับผมก็คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะหรือว่าอยากให้บอสแกล้งอะไรนะก็คอมเมนต์มานะครับผมบ๊ายบายไม่ต้องพูดเลยหยุดเลย
ฮะ ได้นัดแกล้งอะไรพี่บอสแกล้งอะไรพี่บอสบอกมา
บ๊ายบาย